วัดป่าของพระป่า ไม้ค้ำศรัทธาพุทธ โดย หลวงปู่ชาสุภัทโท ข่าวคราวของพระบ้าน พระนักเทศน์ ทำให้เกิดหวั่นไหวในศรัทธาคำว่า พระสงฆ์ ได้ไม่มากก็น้อย สิ่งที่ผู้คนต่างคิดไปเองว่า พระแท้พระดีไม่มีแล้ว เป็นเพียงการคาดคะเนอย่างหนึ่ง ถ้าคุณยังไม่เคยกราบพระป่ามาก่อน สายพระป่า คือคำพูดติดปาก และเข้าใจเอาว่า โดยมาก จะเป็นพระธรรมยุตนิกาย ในสายมหานิกาย ยังมีพระป่าลูกศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต อยู่ร่วมด้วยอีกหนึ่งสำนัก ซึ่งพระอาจารย์มั่น ท่านบอกว่าไม่ต้องญัตตินิกายใหม่ พระสงฆ์รูปนั้น คือพระโพธิญาณเถระ หรือหลวงปู่ชาสุภัทโท อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี ข้อวัดปฏิบัติในหนองป่าพง ในยุคหลวงพ่อชา ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน อาทิฉันมื้อเดียวในบาตร เย็บย้อมผ้าสบงจีวร และสังฆาติใช้เอง ห้ามซื้อจากร้าน ทำบาตรถลกบาตรเอง ห้ามญาติโยมทั้งชายหญิงเข้าเขตพระสงฆ์ พระสงฆ์งดใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ภาชนะล้างเอง ห้ามคุยกันเป็นกลุ่ม ให้ภาวนาเดินจงกรม เป็นวัดปฏิบัตินำ ห้ามดูหนังฟังละคร ไม่มีทีวีตู้เย็น ดินแดนวัดหนองป่าพง จึงมีแต่ธรรมและธรรมล้วนๆแม้นวันที่หลวงพ่อชาไม่อยู่แล้ว ท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรญาณ หลวงพ่อเลี่ยม ทิตะธัมโม เจ้าอาวาส และลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงพ่อชารูปนี้ ก็ยังคงวัดปฏิบัติทุกอย่าง แม้วัดสาขาและวัดป่านานาชาติ ที่มากไปด้วยชาวต่างชาติ อาทิอังกฤษ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น อเมริกา ได้มาศึกษาเรียนรู้ธรรม ด้วยวัดปฏิบัติแบบเดียวกันทั้งสิ้น ใครที่จะบวชในวัดหนองป่าพง จะต้องเป็นผ้าขาวถือศีลแปด เพื่อดูจริตนิสัยก่อนอย่างน้อย3 เดือน ถ้าสงฆ์ประชุมกันว่าไม่ผ่าน ก็หาจะบวชให้ และพระสงฆ์จากที่อื่น จะมาศึกษาธรรมอยู่ที่หนองป่าพงนี้ มาอยู่ได้ครั้งละ7 วัน จากนั้นต้องออกจากวัด และค่อยกลับมาใหม่ได้ ถ้าผ่านประชุมสงฆ์ว่า รับเข้าสังกัดได้ จึงอนุญาตให้เปลี่ยนจีวรบริขารต่างๆ และมีที่พักให้ เงินวัดที่ญาติโยมถวายเข้ากองกลางของวัดทั้งหมด พระสงฆ์จำเป็นต้องใช้อะไร ก็ทำเรื่องขอเบิก แต่ห้ามพระถือเงินเอง ต้องมีผ้าขาวคอยดูแล และเพื่อเป็นพยานในการใช้ สมัยหลวงพ่อชาท่านอยู่ มีโยมจะถวายรถให้วัด หลวงพ่อบอกยังรับไม่ได้ ต้องประชุมสงฆ์ก่อน ถ้าสงฆ์ให้รับ จึงถวาย ปรากฏว่าสงฆ์ค้านไม่ให้รับ จึงถวายไม่ได้ก็มี วัดป่าของพระป่า สายพระอาจารย์มั่น เป็นดุจไม้ค้ำศรัทธาของผู้คน ที่รักพุทธศาสนา ศรัทธาพระพุทธศาสนา ไว้วางใจได้ นับว่าเป็นการดียิ่ง สำหรับผู้คนที่เริ่มมีความคิดเบื่อพุทธศาสนา เบื่อพระสงฆ์ ลองเข้าวัดป่าที่ป่าแท้ๆ ในสายพระอาจารย์มั่น แล้วจะเห็นปฏิปทาที่แตกต่างจากวัดบ้านอย่างสิ้นเชิง เขาสนทนาด้านธรรม แม้บางครั้งอาจมีเพ้อนิมิต มีเพ้ออดีตชาติบ้าง เนื่องจากผลของการปฏิบัติภาวนา ก็ยังดีกว่าไปสร้างเรื่องบัดสีให้มัวหมองในศาสนา พระป่ามักจำวัด2 ทุ่ม และนอนถึงตี 3ลุกขึ้นมาสวดมนต์ภาวนา เมื่อฟ้าสว่างจึงออกบิณฑบาต ฉันราว 9:30 น.แล้วพัก จากนั้นปฏิบัติธรรมสืบต่อ เป็นเช่นนี้ทุกวันทุกวัน หลวงพ่อชาเคยพูดเอาไว้ว่า บวชแล้วว่าจะเป็นพระได้ต่อเมื่อปฏิบัติภาวนา และมีจิตสำนึกคุณของญาติโยมที่เขาอุปถัมภ์ พระสงฆ์ในสายป่าจะไม่ธุดงค์เข้าเมือง ไม่เดินริมถนนมากเกินไป และไม่ไปเกิน3 รูป ไม่มีเดินขอเรียรายญาติโยม เพราะพระอุปัชฌาย์เขาสอนมาดี มิใช่อุปัชฌาย์เป็ด ที่บวชให้แล้วก็ทิ้งขว้าง ไม่สอนไม่อบรม พระใหม่ต้องอยู่จำพรรษาอย่างน้อย5 พรรษา และต้องภาวนาอีก ทั้งต้องศึกษาและสอบภาคบังคับ อาทินักธรรมชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก ครั้นครบ5 พรรษา จะไปไหนมาไหน ก็ต้องขออนุญาตจากครูบาอาจารย์เสมอ ความงดงามในธรรมของพระวัดป่า จึงเป็นการสะท้อนอะไรได้หลายมิติ โดยเฉพาะความศรัทธา บุญอยู่ที่ทำ กรรมอยู่ที่สร้าง มรรคทางแห่งผลรออยู่ กราบพระพุทธจะโดนทองเหลือง กราบพระธรรมจะโดนใบลาน กราบพระสงฆ์อาจจะโดนลูกเขยชาวบ้าน จึงไม่ปรากฏในสายพระวัดป่าที่มุ่งเน้นความเรียบง่าย เรียบร้อย ตามพระธรรมวินัย พระดียังมีอีกมาก ถ้าเราท่านพอมีปัญญา แสวงหา ศึกษาเรียนรู้ ก็ย่อมจะพบ